เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผมนายฌัญชกร ปีมะแม ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนปากคลองชวดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ขอนำเสนอรูปแบบและผลการดำเนินงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award Active Teacher ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน มีผลการดำเนินงาน ดังนี้
นวัตกรรมที่เข้ารับการประเมินในครั้งนี้ เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ที่มีชื่อว่า การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องทศนิยมชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้การเรียนรู้แบบ จี พี เอ เอส ห้า สเต็ป ร่วมกับบทเรียนการ์ตูนแอนิเมชัน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เน้นการเรียนรู้แบบผสมผสานกันระหว่างเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการเรียนทางคณิตศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนจะได้ศึกษาเรียนรู้ตามอัธยาศัย สามารถเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี ทั้งยังกลับมาเรียนซ้ำๆได้ ซึ่งในการพัฒนาในครั้งนี้ข้าพเจ้าได้นึกแนวคิด และทฤษฎีประเมินประสิทธิภาพของการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้ พี เค วาย Model เป็นกรอบใหญ่และนำเข้าสู่ความเป็นคณิตศาสตร์ด้วย Math Model ผ่านการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน จี พี เอ เอส ห้า Step สเต็ปที่หนึ่ง Gathering ขั้นสังเกตและรวบรวมข้อมูล สเต็ปที่สอง Processing ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ สเต็ปที่สาม Applying and Constructing the Knowledge ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ สเต็ปที่สี่ Applying the Communication Skill ขั้นสื่อสารและนำเสนอ และสเต็ปที่ห้า Self Regulating ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน Active Learning ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook YouTube และ Google Drive เป็นต้น โดยสรุปเป็นกรอบแนวความคิดในการวิจัยได้ดังนี้ และข้าพเจ้าขอนำเสนอภาพการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning พอสังเขปดังนี้ โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ผ่านทางสมาร์ทโฟน จากบทเรียนการ์ตูน เรียนรู้ทางไลน์กลุ่ม เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ YouTube โดยใช้บทเรียนการ์ตูนแอนิเมชัน ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ประกอบการวิจัยแบบ จี พี เอ เอส ห้า ขั้นตอน ห้า สเต็ป มีจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด แผนการจัดการเรียนรู้ การเผยแพร่และพัฒนานวัตกรรม เผยแพร่ในการอบรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ร่วมกับบริษัทคีนันแห่งเอเชียประเทศไทย นำเสนอผลการดำเนินงานผ่านทางช่องสาครเคเบิลจังหวัดสมุทรปราการ นำเสนอผลการดำเนินงานผ่านทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าครูสาย Channel เข้าร่วมเสวนายกระดับผลสัมฤทธิ์ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำเสนอผลการจัดการเรียนรู้ผ่านเพจที่มีชื่อว่าสื่อการเรียนรู้ครูกุ๊ก นักเรียนเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาพความสำเร็จการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ระดับภาคตะวันออก ณ สพปตราด จังหวัดตราด นักเรียนนำเสนอผลงานทางช่องไทย พี บี เอส ในรายการไอซายฉลาดยกกำลังสองครับ ผลที่เกิดกับผู้เรียนนะครับ ที่ผ่านมาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนสอบเข้าโครงการช้างเผือกได้ลำดับที่หนึ่ง นักเรียนสอบเข้าห้องสสวท โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาสมุทรปราการได้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติโอเน็ตเป็นอันดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ปีซ้อน นักเรียนผ่านการทดสอบโครงการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการจัดโดยบริษัทท็อปเทสได้รับประกาศนียบัตรพร้อมเหรียญรางวัล นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด และ หกสิบเก้า ผลการพัฒนาตนเองได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ด้านวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ด้านบริหารจัดการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติครูผู้สอนคณิตศาสตร์ รางวัลครูดีเด่นสเต็มศึกษา Education ประเทศไทยจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนคณิตศาสตร์มีผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติโอเน็ตเป็นอันดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับคัดเลือกให้นำเสนอผลงานสถานศึกษาต้นแบบรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับภาค ได้รับคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการประเมินและคัดเลือกคัดเลือกหลักสูตรสถาบันครุพัฒนารับรอง โครงการพัฒนาครูรูปแบบครบวงจร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ